เบาเถอะล่ะ
ไม่รู้
โอ้ มีแต้มเสย สองแต้มครับ เอาครับ โอ้โห จุงกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พามาดักปลาไหลครับผม ให้ดูครับ นี่ ลอบนะครับผม ได้มาจากช่องอีสานเขียวนะครับ ใครสนใจอยากได้ลอบดักปลาไหลนะครับผม เริ่มแล้วนะครับผม ฤดูกาลหาปลาไหลนะครับ ผมจริงเขาหาทั้งฤดูกาลนั่นแหละ <laughs> ผมเพิ่งมาหานี่นะครับผม ก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่ช่องอีสานเขียวครับผม YouTube อีสานเขียว Facebook อีสานเขียวครับผม นะฮะ ก็ฝีมือการทำนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับผม นี่ งานดีครับผม นี่ นะฮะ มาเหยื่อปูครับผม นี่หมายที่เราจะมาใส่ครับ เคยได้ปลาไหลใหญ่ตรงนี้นะฮะ ตัวหนึ่ง แล้วก็เคยเห็นรูใหญ่อยู่ แต่ว่าตอนนั้นมันวางไข่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่ต่อ แต่ตอนนี้ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ ลูกมันน่าจะโตมาแล้วแหละนะครับ มาดูว่าตัวใหญ่ยังอยู่ไหมนะครับผม เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับผม เดี๋ยวจะใส่ไว้อันนี้อันหนึ่งนะครับ รีบใส่ครับผม เดี๋ยวคนมาเจอเดี๋ยวหายอีกครับ หลบตาเขาหน่อย เอาละ โอ้ย โอเค หลบตาหน่อยครับ นะ พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ ไปครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อย มันถ่ายยากเลยไม่ได้ถ่ายเลย โอ้ย เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ มาดูว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวยังไง ได้มากได้น้อยได้เล็กได้ใหญ่ขออนุญาตลงนะพี่น้อง นะครับผม ไป สวัสดีตอนเช้าครับ ขี่รถมาจะไปดูลอบ เจอพรานรันมากู้เบ็ดพอดีครับผม ใส่ไว้กระบอก อันนี้ไม่กินเลย เห็นปลาขึ้นอย่างเยอะอย่างใหญ่เลย ไม่กิน สงสัยยังไม่โดน
แค่บ่กินครับผม
เออ เดี๋ยวเราไปดูลอบกันครับผม ไปพี่น้อง ไปดูลอบกัน ลอบดักปลาไหล เรียกว่าอะไร <laughs> เรียกว่าอะไรวะ เออ ลอบดักปลาไหลนั่นแหละ เออ จำชื่อไม่ได้ แรกตรงนี้ครับ
มันเลื่อนไปบ่
นี่เลยตัวนี้
โอ้นี่
มันดูว่าสีหมานบ่
เคยดักลอบกันนี่
เคยไหม
บ่
เฮ้ยยังอยู่เว้ย ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ
เฮ้ยอะไรดิ้นวะ
เออ
ปูบ่
ปูหรือกบกบน้อย
อ๋ออีจูหรือเปล่า
อีจูโมเดิร์นวะอีจูแต่งอ่ะมาครับ เบาเถอะล่ะ
ไม่รู้
โอ้มีแต้มเสยสองแต้มครับ
อะไรบอก
ปลาไหล
เหี้ย
อีของแท้รันของแท้
หมานหมาน ปล่อยน้อยสักสิโอ้ย
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
บื้อครับไปพี่น้อง
ใส่กำลังเติบ้โต
โอ กำลังพอดีเลยครับนี่พอดีกินเลยกระดูกกรุบกรอบ
นี่ครับ เออ
กรุบกรุบ
ใส่สวยใส่สวยแต่ตัวใหญ่ไม่เข้าเว้ย
นี่ตัวนี้แหละกินกำลังพอดี
ตัวใหญ่รู้อยู่ตรงนู้นอ่ะเบลอเลย ตอนมาใส่เบ็ดอันนี้
อยู่บ่
มันวางไข่ไง นี่ครับปูครับ นี่ อ่ะ มาแล้วครับสองแต้มครับ
สหัสไปใส่ นาตะพันบรูว่าที่ได้บ่ที่หมานบ่
เอ
เก็บไปก่อน
อลืมถามแกเลยเนาะ
เพื่อไม่หนาผักนะ
อีกอันนึงอยู่ตรงไหนวะโอ้นี่ไง นี่มาดูนี่ครับ
กับพันเมาครับผม
สิถึกบ่ สิหมานไหม
หมันนักลืมตึ้ม ยัง
โอ้กุ้งเพียบเลย
โอ้ ได้ก้อยเสย
เฮ้ยได้ประกัดนำ
นี่กินได้
โอ้ประกัดตัวเบลอเลย
โอ้กุ้งคือเขาไหลเลยครับผม
เฮ้ยประกัดสวยมากเลยแม่รัน เอาไปให้ลูกไหม
กุ้งเขาไหลหลีโอ้ยประกาศบ่เลี้ยง
เฮ้ยกุ้งมีแต่ตัวใหญ่เลยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยน่ามาหาดักกุ้งว่ะ
แมน
โอ้โห
เอารอบมาใส่ครับรอบมุ้งนะครับผม
เออ
รอบมุ้งอ่ะใส่เต็มเปี้ยเลยแหละเบื้องแล้วเนี่ย
ทำ เดี๋ยวให้ดูประกาศครับ ก่อนจะปล่อยนะครับผมเพราะว่า
ขนาดดักน้อยๆตรงนี้ก็ยังได้ด้วยนี่กุ้งไหมว่าไหลดีวะ
เนี่ย ประกาศครับ เดี๋ยวปล่อยไปเลยดีกว่าโอ้กุ้งเพียบเลยมีกุ้งตัวใหญ่ โอ้ทำกับข้าว ยังเจ๋วเลยนี่อ่ะปล่อยครับผม แหม ได้กุ้งเฉย
โอ้ยผมเป็นเสียดายแท้ดักจากหลัง
ฮะ
ดักจากหลัง
ตรงนี้ดักหลังเดียว
โอ้เออปล่อยซะ เรียกว่าดักที่หาหลัง
โมเสียหลังไม่พอทำกับข้าวเลย เนี่ยพี่ใช้ใส่ตรงนี้แหละหาย
เด็ดบ่
หายนี่เห็นกินบอกว่า
หายหนังเลย
ที่บอกโดนน่าจะโดนปลาเลยเรียบร้อยหายสองขั้นว่ะ
มันปลาหาย
หายทั้งเบ็ดหายทั้งอันนี้เลย
ก็มันโล่งเกินกระดักกระดักสะโล่งเลย โอ้ดักเข้าไปฝั่งนู้น
เก็บบ่คิดไงว่าจะมีคนมา
โอ้โหกระทางไปนาใครอะต่อหลายคนนะ เนี่ยอยากดักนี่มากเลยเมาเนี่ย
ฮะ
เตียนไหม
เตียน
ดักได้ ดักไหม
ไหนตรงไหนเตียนตรงไหน
เนี่ย คลอง
อ๋อไม่เตียน
เอาไม่เตียนเหรอ
ข้างในนี่ยังลกเลยเด้
มันมีตะขาบบ่มันพอๆกันก็ไอ้คลองสามเลยบ่
เอ้ยบบาแล้ว
โอ้
เอาครับโอ้โห
ว่าไง
ทรงกริกครับผม
กรีก
เงียบกึบ ได้ปลาซิวมาตัวหนึ่งครับ <laughs> มา ดูต่อครับ เจอ
ต้องเอานั่นมาหยอดไหมล่ะหมอ
เชอรี่มันอันนี้อันไหน
เอาให้กินนะมาหยอดไหม
มันลูกคือกันว่า
เกือบเขาเด้ เนาะมันเหม็นๆ ก็ผมก็ปูเฮ้ย ไม่ตะแคงอย่างนี้เหรอนักตึม
ตึมอย่างนี้ครับ โอ้โห
ไง
อันนี้หนักเลยไม่มีอะไรเลย <laughs> อันนี้ยังมีปลาซิว แม่ส่วนนี้ไม่ได้ครับอันแรกไม่ได้ อ่ะโอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ต้องกลับบ้านแล้วนะครับได้มา2 แต้มนะครับอันนี้นะครับ ดังนั้นก็วืดหมดเลยพี่น้องเดี๋ยว ไปหาหมายใหม่ก่อนหมายแจ่มๆนะครับไม่รู้ว่าสีมานอีกบ่ครับผมเหยื่ออาจจะต้องมาอันนี้เหยื่อมันเก่าแล้วนี่ปูเก่าปูตายเก่านะครับแต่เดี๋ยวจะหาปูตัวใหญ่มาใส่ นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับผมหมานอยู่ พอได้พัดเพชรครับผม